สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนมาหน,นี่แย่สิมากินเข่ากับแจวกับไข่ด้วยนี่แอดมีไข่แล้วยแยดเก็บกระต้มหัวงอกเนี่ยจ้ะนี่ข้าวเหนียวเดอ้อถ้าข้าเจ้าอย่สิกินอันเนี้ยแย่ตักมาไว้นี่แย่ขนาดทะเลจ้ะเนี่ยขนาดทะเลเนาะโบเมนโบเมนเอามาจากหางเลยเนี่ยเดี๋ยวแย่ไปเก็บเลยแย่แย่สิฮ็ดคลิปให้เพ,พื่อนเพื่อนเบิง้งนั่นแหละมาในแย่ลวกกินซื้อเดี๋ยวแย่ไปหกโมงแรงนี่ยแหละ แหมล่ะเพื่อนๆอันนี้เขาเนี้ยหัวง,งอกด้วยเพื่อนๆนี่เพืพ่อเป็นเขาเนี้ยหัวงอกต่างโคกโคกเภาเลย หาไปจ้าผัวนางเบิรก็ยู่ทางพุ่มเพื่อนแซ่บ เอาไปห้ปผัวชิมผัวาบ,าบ่เบอร์บรมักจ้ะเพืเเ่อนๆจ้าอืออีไอเสตมีกระเที่ยมดองของแอดอยประจาเด้อเนี่ยกระเที่ยมดองของแอดแซ่บจ้ะอันนี้เพื่อนเอามาห้ก้อนได้นเนี่ยเพื่อนบอกวิธีไปเจ็บเนี่ยคือแอดสิบปปอปนกินเขาเร็วนี่จ้ะมึอน,นี้ไม่แดดจ้ะนะอุ่นถ้ายุ่นี่ไม่แดดมันสิมีฮอดพุนล,ละ่ะสามทุ่มไหมเพื่อนเพื่อน สามส่งมึงจะง่ายจะสาวจ้งต่อไปก็คือหกโมงก็ตื่นแล้วแต่เอามาพักนะมันหอยก็แซ่จ้ะพักขนาดทะเลมันเข้าเจ็บหมดแล้ว่ะเจ็บหมดจาเป็นยัง set, champagne, cheese plate, and I'm making homemade lavender honey ice cream. Yeah, like Mel Street when she has insomnia. Yeah. Good call. Cool. Hey, Charlie. Thank you, Jesus. I'm going to eat. I'm going to eat. I'm going to from my life mm -hmm. บักเพลงนี่กินน้อยแต่เพื่อนๆกินหลก็ได้เพเมันคนกินเผ็ดแต่มันบอกเผ็ดเด้เพื่อนๆพริกอ่อนพามาเพราะยญยกินบ่ก พ่อใหญ่กินเผ็ดบอได้จ้ะพ่อใหญ่ก่อกินเผ็ดบอไดใครเป็ดต้มแทบเจ็บจนเๆ็ำงานเมื่อยๆลุยใหญ่อยู่จ้ะกินคนเดียว ก็เละต้องชนกันน้องเอ้ต้องหม้อหง่ะจ้ะกิน